สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน
หนึ่งร้อยบาทขอให้คุณแม่นะครับ
Official ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับวัดบันโดดครับผม
ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดิน
ป๋าโก้มาถึงแล้วครับผมนี่รถใจเกินร้อยมีปัญหาคันนี้จอดอยู่นี่ รถป๋าโก้จอดอยู่นี่ครับผม
เออยืนตรงยืนตรงอยู่คุณแม่อ่า
มาฮอดครับ มาฮอดเรียบร้อยแล้วมาฮอดเรียบร้อยแล้ว
แถว
ปลอดภัยครับ
ไอ้คุณแม่แข็งแรง
ทุกเส้นทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับ
เป็นต้นโพต้นใจของลูกของหลานนะคุณแม่นะ อ่ะมามากำลังทยอยออกมาครับ
ป๋าเอกำลังเข้ามาครับ
โอ้ยหนอบาดนี้กูหอดมาแรงบ่เนาะบาด
ป๋าเอกำลังเข้ามาครับ
โบถึงแน่นอนโบถึงแน่นอนโบถึงแน่นอนเบิดแล้วครับสินค้าเบิดแล้ว
เออ
อ่า
พอดีป๋าเอกให้เพิ่นแวะเติมน้ำยาแอร์อยู่
โอ้แต่ว่าตู้เย็นยังหลายอันอยู่ตู้เย็น
โอ้
อยู่เมืองอุบลก่อนครับเพราะว่าน้ำยาแอร์มันมัน
คุณตาคุณตาบริการพัดลมครับเออบริการพัดลมโอ้สุด
มันบ่พอ
ตู้เย็นยังหลายมา
ยอดแอร์ครับ
น้ำยาแอร์หมด
ม่าแห้งหลาย
ไอไอ
ขาดกิโลหนึ่งครับเลยให้แวะเติมอยู่อุบลครับ
กาแฟมันต้มด้วยน้ำใหม่ครับพี่น้องเบิ่งน้ำไปก่อนครับเพราะว่าต้มกาแฟมันมี
น่าจะมีหม่องรั่วซึมครับ ก็เลยแนะนำให้เจ้าของรถเพิ่นน่าจะซื้อน้ำยาแอร์
พัดลมก็หลาย
ตู้เย็นบ่ตู้เย็นมาแล้วนอนเลยตู้เย็น
มา ไปด้วย ครับกับแนวเติมครับเดี๋ยวก็จะพากันเติมเองครับ
ยังหลาย การน้ำห้อนก็ยัง
เอ้ยเนี่ยที่นอนมันเยอะแยะครับยังหลายอยู่ครับ
ตอนนี้รถทีมสาวน้อยมาถึงวัดบ้านโดด
ยังหลายอยู่บ่ต้องกลัวมีแต่รางวัลใหญ่ละบัดนี้
โพธิสุวรรณนะครับ
เออรางวัลใหญ่รุ่นได้หมดแรงเนาะ
เด้อ
ครับ
รางวัลอ้าวมาแล้ว
อ้าวได้อะไรครับ
ป๋าโก้กับบึงมาฮอดคือกันครับ
ครับโชคดีครับเออได้ไข่เออ
ตามด้วยป๋าเอกครับ ส่วนแม่ลำไย
ท่านโชคดีเติบอยู่
ไข่สองแผงใหญ่ๆครับเปิดไปนี้เข้าครัวเลยเรียบร้อย
ปลุกพวงมาลัย แป๊บ
โอ้ดวงดีมากครับจับได้ไข่ครับสองแผงใหญ่ๆนะครับ
ครับ ซึมอยู่ก็เลย ก็เลยให้ ให้ไปจัดการอยู่ยังบ่ยังบ่เห็นครับยังติดต่อบ่ได้อยู่
เหลือสารเหลือเสือเลยครับบนนั้นออกครับเหลือหลาย
อย่าลืมจะพลาดนะพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้มาโจกไข่นี่เสียใจเลย
เสียใจอีกหนึ่งปีเสียใจไปอีกหนึ่งปี
เสียใจไปอีกหนึ่งปีปีหน้า
ถอยมาที่ละเอก ถอยมาที่ละสิจอดใส่
อย่าลืมนะครับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะ
ก็ให้จอดเรียงกันนี่สี่คัน
ไอ้เรื่องนี้บ่
ครับได้
เออ
รับบริจาคนะครับ
เอาเรื่องนี้บ่ได้ไปพุ่นบ่
จากท่านอาจารย์มหาสุพรรณ
หรือมักคุณก็แล้วแต่แล้ว
บ่ให้เลี้ยงใส
พร้อมด้วยทีมงานลูกศิษย์นะครับ
เขาว่า ปกติก็จอดนี่แล้ว หรือสิมักเข้าไปพุ่นก็แล้วแต่แล้ว
จากน้ำนะครับ
ปกติไหม
เดี๋ยวแล้วเขาก็ว่าจอดนี่ได้ล่ะถามถามเขาอะ
ซุมหมอลำซุมนี่กระจอนี่
แม่น หรือที่เขาพุ่นบอกเขาในพุ่นบอกแล้วแต่เด้คันมักก็ก็ลองเบิ่ง
อาเชิญครับ
สายไฟเขาอย่างไง
ฮะ
สายไฟเขา
จบไหมครับโอ้
จังว่าที่เราบ่รู้คือกัน
อาจารย์ไปคิดไปที่ไหนไปเหมารถมาเอาเลยสั่น
แล้วแต่มัก
ได้หมดละระดับนี้มันได้หมดทุกหมองอ่ะละ
ย่างไปเบิ่งว่าไงได้ด้วยจอดได้บ่ ฮะ
มันได้หมดทุกหมองละผมเนี่ย
บ่ก็ไปเบิ่งย่างไปเบิ่งมันเป็นเขาได้บ่ก็ลองไปเบิ่งก่อนกันอยากเข้าไปก็เข้าไป
เขาเรื่องเขาแล้วมันเขาอย่างนี้ก็ให้จอดใส่น่ะ
ฮะ
ไปที่เขาอยู่ไหนข้างล่างนั่นน่ะ
โอ้เหมารถ
นู่น เวทีอยู่นู่น
คันหนึ่งไปตีตาย
ข้างหลังรถน่ะ
คือกันดี
ไปที่ไหม
เออ
แม่นบ่
สุดยอด
เอาคืออ้อมอยู่พุ่นสังกะสี
เอาจักเดี๋ยว
นี่แม่สังกะสีทางลงเลยมันเด้สังกะสี
โอ้ก็อยู่หันกันว่าซั่น
ฮะ ตอนนี้บ่ ไปก็นี่เนาะ
เอาเลย พี่จาน เอาลอตเตอรี่ใบนึงเด้อ
พระเอกเรายังบ่เจ็บใจครับเราอยากไปหาเมนครับ
เอาเลย สองร้อยบาทได้ลอตเตอรี่ใบนึง
ป๋าอยากไปเมนก็ไปเลยครับ
ว่า เขียนไว้เลยครับ สองร้อยบาท
เพิ่นว่าเพิ่นมีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง
เพราะว่ามันมีตัวนี้ละ ที่ที่ยังบ่ทันได้จ่าย เออสองสามใบ
จอดนี่ก็เดินหน้าออกมันก็ง่ายอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปจอดไกลเวทีก็ โอเคครับก็จะได้นอนสำบายแต่ว่าก็ ลูกๆก็แต่ว่าหม้องอาบน้ำอาบในก็สิอยู่เทิงพี่ล่ะพี่น้อง
รับที่ดีนอนหลับฝัน
ครับอาบน้ำนอนแล้วก็จั่ง
เอออยู่ดีมีแห้ง
จั่งย่างกลับไปเวที
เออเออรับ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  อ่า ดีมีแห้งนอนหลับฝันดีอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย อีจอยล่ะอยู่ข้างอีจอยอยู่ที่บ่ได้อีจอย
เบาๆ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 
อ๋อปีตายปีตายหลายคนอยู่เลย ปีตายหลายคนนี้เอาเลยมามาเลยเอามาไปนั่นเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  ได้อีกอยู่ได้อีกเม็ดหนึง อีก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  พอพอ มื้อเช้าได้ยินแต่ ทีมงานว่ารถใจเกินร้อยคันนี้ ควันควันขึ้นท้ายรถว่าซั่น น่าจะฮีตบ่ครับยังบ่รู้คือกันครับหรือมีปัญหาหยังเห็นแต่ควันขึ้นแดนเซอร์ หมอลำพากันแล่นลงรถอยู่ครับ
ไอ้ล่ะไอ้ล่ะลูกได้ยังไงล่ะ โอ้ยจะมาขับแต่นอกเดี๋ยวเป็นตัก ใส่ ไอ้ล่ะก็บ่ได้ใคร ฮะ มันสิแซ่บบ่ล่ะก็บ่ได้ใคร
เป็นรถเครื่องถ่าย เหมือนใหม่ โอ้ เหมือนใหม่พี่น้อง แต่บ่รู้ว่า สิเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งทีมงานเฮาครับ ฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องสองคันครับ รออาจารย์นักดนตรีครับรถ อ่าแม่ลำไยครับ แม่ลำไยเรามื้อเช้าจอดอยู่ปั๊มเห็นน้ำมัน power เรา มีการซึมๆอยู่กระปุกพวงมาลัยก็เลยให้เราแล่นเข้าไปในหาช่าง
เป็นยังไงยกเครื่องบ่
เป็นสีเขียวๆเขาว่าเคลื่อนควันออกก็บ่ฮู้เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
คันไหนคันนี้
เฮาบ่ฮู้เด้ผู้ใดว่าควันมันขึ้นท้าย ทีมงานแล่น
รถไปในสวนเลย
บ่
เนี่ย
อืม
ปลาสวนเนี่ยเราส่งไอ้ข้อความมา
บ่
คุณลังคนาสร้อยคำคุณมาลัยสมแก้วคุณสมศรีแซ่ลี
ก็ว่ามีก๋วยเตี๋ยวกินได้ป่ะ
แล้วก็คุณวิทย์
เฮาสิไปสดก๋วยเตี๋ยวบ่
ใจดี
ข้าวเช้าบ่ทันได้กินเด้อเฮา
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกลงทานให้กับ
เห็นเฮายังไง
ฮะ
เห็นรถเฮา
ข้าวเช้าบ่ทันได้กินเด้เขาว่ามีก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น
ก็ฝากอนุโมทนาในบุญกุศลของท่านด้วยนะครับพี่น้องของเราเสร็จจากจับไหใหญ่นะครับจับไหแล้วไหทองคำแล้วก็ร่วม
แม่นเถอะ
ไป รับประทานก๋วยเตี๋ยวนะครับข้างๆพระอุโบสถนะครับด้านทิศตะวันตกนะครับพี่น้องของเราครับเสร็จจากตรงนี้แล้วถ้ายังไม่ได้ทาน
ครับตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องสองคันครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
บอกไปหอดพุ่นมันสิย่างหอดบ่หน้าตรงประตูรถเดินตู้
อ้าวผู้เล่นงานไหนงานสิ่งนะครับตอนนี้
โอ้ยคนบ่ประสงค์ที่ออกน้ำ
ขอบคุณทุกการติดตามเด้อฝากไว้เลยนะครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม ท่านจะไม่พลาด คลิปต่อไปถ้าท่าน กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้องครับ
ผมคั่วไหม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนมา
ไม่หนึ่งของผมบ่
คลิปต่อไปอัปเดตให้ครับตอนนี้ได้ที่จอดนี้แต่ยังจะ เป็นหม่องมาตรฐานบอกกันน่าจะมาตรฐานครับหม่องนี้แหละครับผม ครับคิดว่าครับได้ที่จอด
เอาก๋วยเตี๋ยวเรื่องผู้บ้านก็โจ๊กปุ่นนั่งนั่งทานอยู่ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีมงานสาวน้อยทีมบัสครับแล้วอีกสองคันครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ท่านจะ
ติดตามคลิปต่อไปได้ครับ
อะไร
พี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ
แต่